ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยพ่อแม่หลายคนกำลังเป็นห่วงเรื่องวัคซีนว่าควรจะฉีดให้ลูกหรือไม่ควรจะฉีดให้ลูก ก็มีข่าวลือออกมาว่าถ้าฉีดวัคซีนให้เด็กแล้วภายใน2ปีเด็กจะตายหรือเป็นการที่จำกัดไม่ให้เด็กเติบโตนะครับกระทบชีวิตเด็กอย่างงู้นอย่างนี้ ผมเป็นทุกโรคเลยผมเป็นเบาหวานผมเป็นโรคหัวใจตอนนั้นผมก็ระแวงโอ้โหเบาหวานก็เป็นความดันก็เป็นผ่าตัดหัวใจมาแล้วฉีดวัคซีนจะมีปัญหาไหมผมจะใช้โอกาสนี้นะครับเพื่อมาให้ความรู้นะ ที่ผมมีก็แล้วกัน จากการที่ผมไปค้นคว้าหา จากข้อมูลสื่อสารทั่วโลก บวกกับการที่ผมมีเพื่อนนะครับที่เคยเป็นอดีต หมอที่ปรึกษาให้กับอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตัน ที่ดูแลเรื่องโรคระบาดนะครับให้กับประธานาธิบดีบิลคลินตันเลยชื่อดร.เอริก เฟลชแมนนะ บวกกับการที่ผมได้รู้จักคนในกระทรวงสาธารณสุขไทย บวกกับการที่ผมได้คุยกับตัวแทนของ สำนักงานของท่านสวแทมมี่ดักเวิร์ธนะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือการที่ผมมี common sense นะ สิ่งที่เราพยายาม มองกับตาเราเอง ฟังกับหูเราเอง แต่สำคัญที่สุดคือตัดสินใจด้วยสมองเราเอง ก็เลยอยากมาคุยเรื่องวัคซีนหน่อย เพราะตอนนี้นะครับที่ต้องทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะหลายคนมากโทรมาหาผมขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆ ที่ให้เกียรติผม แต่ต้องเข้าใจอย่างนะครับหนึ่งผมไม่ได้เป็นหมอนะแต่อย่างที่บอก ไม่ได้เป็นหมอเนี่ยก็หมายความผมไปหาข้อมูลไม่ได้ แล้วถ้าให้แฟร์กับผมเนี่ยผมว่าผมข้อมูลดีกว่าหมอโอภาสอีกนะ หมอที่กระทรวงสาธารณสุขไว้ใจเนี่ยผมเขาก็เถียงกันมาเยอะหลายๆเรื่องตั้งแต่ ฉีดวัคซีนที่อเมริกาฟรีหรือเปล่า จนถึงวัคซีนที่ฉีดให้กับเด็ก ผมไม่ได้บอกผมเก่งกับหมอนะ แต่อย่างที่บอกนะครับเรื่องวัคซีนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจบหมอหรอกมันไปหาข้อมูลได้ งั้นสำหรับคนที่ยัง มีการกังวลหรือมีคำถามเกี่ยวกับวัคซีนนะ ผมจะพยายามใช้เวลาที่ผมมีกับพวกท่านเนี่ยนะครับตรงนี้ให้ดีที่สุดในการอธิบายสิ่งที่ผมรู้กับคำถามที่เข้ามา ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยพ่อแม่หลายคนกำลังเป็นห่วง เรื่องวัคซีน ว่าควรจะฉีดให้ลูกหรือไม่ควรจะฉีดให้ลูก โอเคอันนี้เป็นคำถามนะครับผมจะพยายามช่วยตอบให้ตามวิทยาศาสตร์นะตามข้อมูลนะ ก็มีข่าวลือออกมาว่าถ้าฉีดวัคซีนให้เด็กแล้วภายใน2ปีเด็กจะตาย หรือเป็นการที่จำกัดไม่ให้เด็ก เติบโตนะครับกระทบชีวิตเด็กอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับ เอาก่อนเลยนะครับเรื่องวัคซีนเด็กเนี่ยผมก็ออกมาพูดทีนึงแล้วนะ ตอนที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ย บอกว่าจะฉีดยาซีโนฟาร์มฟังดีนะซีโนฟาร์ม ให้กับเยาวชนอายุ ต่ำกว่า 17 ตอนนั้นนะผมออกมาบอกคนไทยทุกคนเลยนะพ่อแม่ทุกคนว่าไม่ควรแล้วไม่เหมาะสม ที่จะไปเชื่อ ให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์หรือกทมฉีดซีโนฟาร์มเข้าไปในแขนของลูกคุณเพราะอะไร ผมไม่ได้บอกซีโนฟาร์มไม่ดีนะ อันนี้อย่าเข้าใจผิดกันนะครับที่ผมพูดทั้งหมดตอนนี้ไม่ให้เข้าใจผิดนะผมไม่ชัดเจนตรงไหนถามมาได้นะ ผมไม่ได้ว่าซีโนฟาร์มไม่ดี แต่ที่ผมมีปัญหากับซีโนฟาร์มไปฉีดให้เด็กเนี่ยก็เพราะว่าอย.ไทย หรือ WHO ทั่วโลกเนี่ย ยังไม่ อนุมัติ ยังไม่ให้ นะครับการฉีดซีโนฟาร์ม กับคนที่อายุต่ำกว่า 17 ถึงทางบริษัทเจ้าของซีโนฟาร์มที่เมืองจีนก็ยังส่งเอกสารมาให้อย.เราก่อนเพื่อให้พิจารณาอย.ก็ขอไปแต่ตอนนี้ซีโนฟาร์มฉีดให้คนอายุต่ำกว่า 17 เนี่ย ยังไม่อนุมัติแต่ถ้าคนมากกว่า 17 แล้วเนี่ยก็อนุมัติแล้วผมก็บอกซีโนฟาร์มซีโนแวคไม่ได้เลวร้ายอะไรเลย ถ้าคุณจะฉีดคุณอายุมากกว่า 17 ผมก็เลยถกเถียงตรงนี้นะครับ แต่ผมก็บอกว่าผมเห็นด้วยกับการที่เยาวชน นะครับอายุต่ำกว่า 17 12 ถึง 17 นะ 12 ถึง 17 นะควรจะฉีดวัคซีน แต่ก็ควรจะฉีดแต่วัคซีนที่อนามัยโลกอย.ไทยอย.อเมริกาอย.ยุโรปเขาอนุมัตินั่นคือไฟเซอร์ แต่วันนี้ก็มีข้อมูล ที่ลือกันในโซเชียลมีเดียฉีดไฟเซอร์แล้วตาย ไม่ครับ ไม่ เราต้องใช้ logic หน่อยใช้ common sense หน่อย นะครับ ข่าวลือออกมาว่าจะฉีด วัคซีน ไฟเซอร์เข้าไปในเด็กเพื่อจะให้เด็กตายกันเป็นตายหมู่เลย คิด logic นะครับ เพื่ออะไร ถ้ารัฐบาลไหนคิดอย่างนี้นะคำถามง่ายๆเลย ถ้าเด็กตายหมดเพราะฉีดวัคซีนเนี่ย ก็จะมีคนเหลือทำงานเหรอครับ จะมีคนเหลือปลูกข้าวเหรอจะมีคนเหลือดำเนินกิจกรรมเพื่อโลกจะหมุนได้เหรอถ้าเขาตัดสินใจจะฆ่าเด็กทุกคนนะ มันไม่มี logic แล้วถ้าเป็น สิ่งจริงคิดเหรอครับว่าความลับอย่างเงี้ยมันจะเก็บไว้ได้ แต่เรามาดู logic สิ ไฟเซอร์เนี่ยนะครับเป็นยาที่อนามัยโลก FDA ไทยทุกคนเขาบอกว่าฉีดให้เด็กได้ ลูกผมเองเนี่ยเพลงกับพินเนี่ยน่าจะเป็นเด็กไทย แรกๆเลยที่ผม บินลูกไปถึงอเมริกาเพื่อไปฉีดเพราะอะไร เพราะผมใหญ่ต้องเชื่อวิทยาศาสตร์ก่อน วิทยาศาสตร์ก่อนเรา แต่ผมเข้าใจนะครับก็ยังมีหลายคนในโลกนี้ ที่ยังมองว่า โลกยังแบนเลยคุณทอม คุณทอมไม่รู้หรอว่าโลกเราแบนนะ ผมไม่รู้จะเถียงกับคนพวกนี้ยังไง โลกเราไม่แบนนะก็เหมือนกันอ่ะฉีดไฟเซอร์เนี่ย นะครับไม่น่าจะอันตรายกับลูกคุณหรอกถามว่าคุณทอมการันตีได้ไหม ลูกฉันตายขึ้นมาเพราะฉีดไฟเซอร์เนี่ยใครจะมาดูแล ไม่มีใครการันตีได้ครับ ว่ายาอันไหนมันจะไม่มี side effect แต่เราต้องดูเราต้องใช้ logic ว่าเขาฉีดกันเป็นพันๆล้านเข็มแล้วอะ ตายเนี่ยมัน 000.01% นะ แต่ทำไมเด็กควรจะฉีด นะคุณทอม ไหนบอกว่าเด็กไม่ติดไงเด็กไม่ตายไงไม่เถียงครับ ไม่เถียงโอกาสที่ลูกคุณอายุต่ำกว่า17จะติดโควิดเนี่ยน้อยไม่เถียง หรือถ้าติดขึ้นมา เราจะตายก็น้อยอ้าว งั้นไปฉีดทำไมอ่ะจริงๆแล้วฉีดเพื่อป้องกันคุณนะ ป้องกันคุณปู่คุณตาคุณยาย เพราะถ้าเด็กติดขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นเขาเรียกว่า asymptomatic เนี่ย คือติดว่าเด็กเป็นเชื้อโรคเนี่ยอาจจะสูงมาก ก็ทำให้ไปอันตรายกับคุณปู่ คุณย่าคุณตา คุณเอง หรือ ถ้าเกิดเด็กติดขึ้นมาเนี่ยการที่มีวัคซีนอยู่ในร่างกายเนี่ยโอกาสที่เขาจะเจ็บสาหัสก็ยิ่งน้อยลงไป อันนี้ก็จริงสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่หลายคนก็โทรมาถามผมบอกว่าฉีดทำไมฉีดก็ติดอยู่ดีผมไม่เคยบอกว่าฉีดแล้วจะไม่ติดนะครับ แต่เลขมันชัดเจนครับ ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะติดขึ้นมาเนี่ยลดลงมากกว่า 90% แต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรไม่โทษทีครับผมให้เลขผิดครับ 65-70% แต่โอกาสที่คุณจะตายขึ้นมาเนี่ยถ้าคุณมีวัคซีนอยู่ในร่างกายหรือเจ็บสาหัสนะลดไปเกือบ 99% เลย ผมฉีดวัคซีนเพราะอะไร เพราะผมกลัว ว่าถ้าผมติดขึ้นมาผมไม่กลัวผมจะไม่ติดนะผมเชื่อว่ามีโอกาสติด แต่ถ้าติดขึ้นมาเนี่ยมีวัคซีนอยู่ในร่างกายเนี่ย โอกาสที่ผมจะเจ็บสาหัสหรือตายเนี่ยมันน้อยลงอันนี้มันเป็น proof ครับอันนี้มันคือวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่โซเชียลมีเดียมันไม่ใช่พูดข่าวลือกันมันไม่ใช่มองว่าโลกแบนนี่คือ fact งั้นหลายๆคนเนี่ยก็ถามผมมาว่า อีฉันไม่อยากฉีดอ่ะอ้วไม่อยากฉีดอ่ะทำไมต้องมาผลักดันให้ฉีดด้วย ผมก็พูดตลอดนะเรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจของคุณนะ แต่คุณควรจะตัดสินใจบนพื้นฐานของ fact ของวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่บนพื้นฐานของข่าวลือ นะครับ fact คืออะไร ถ้าเราอยากให้โควิดลดลงไป ฟังผมดีๆนะ ให้โควิดลดลงไปผมบอกว่าโควิดหายไปนะ อันนี้ผมก็พูดมา8 เดือนแล้วนะ ว่าเราต้องเรียนรู้อยู่กับโควิด เหมือนกับเราเรียนรู้อยู่กับไข้หวัดใหญ่ แต่ถ้าเราอยากให้มันมาระดับไข้หวัดใหญ่เนี่ย เราควรจะฉีดวัคซีนเสีย เพื่อเราจะได้สร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า herd immunity สองสำหรับคนที่คิดว่าไม่ฉีดเนี่ยก็ได้เนี่ย ก็อย่าจำไว้นะครับ ชีวิตคุณจะมีปัญหานะอาทิตย์ขึ้นเครื่องบิน ไปนู่นไปนี่ นะครับ อีกหน่อยไปโรงพยาบาลไปนู่นไปนี่ไม่ฉีดวัคซีนก็จะมีปัญหา คำถามทำไมต้องมาบังคับด้วยล่ะ เพราะบางทีต้องบังคับครับ บังคับให้ คนที่เขาต้องมาอยู่รอบข้างคุณเนี่ยเขาปลอดภัย นะครับ อันนี้เข้าใจไหมเราไม่ได้โทษคุณนะ แต่เราก็มีสิทธิ์สำหรับคนที่เขาฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ที่เขาจะบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ปลอดภัยนะ งั้นคุณก็ไม่ควรจะบินเครื่องบินกับฉัน คุณไม่ควรจะเข้าร้านอาหารกับฉัน ผมมาภูเก็ตเนี่ยก็โดน ฉีดไป2เข็ม ต้องมี proof นะครับ บวกกับต้อง ATK ด้วย ก็ระวังกันให้ดี แต่สุดท้ายแล้วผมก็ไม่เถียงนะ เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ช่วยกรุณา ตัดสินใจสิทธิ์ของคุณเนี่ยบนพื้นฐานของ fact ดิฉันเป็นโรคนู้นโรคนี้ โรค อะไรนะ แทรกเยอะ ฉีดวัคซีนก็ยิ่งตาย อันนี้ก็ไม่จริงนะครับ ผมเป็นทุกโรคเลย ผมเป็นเบาหวาน ผมเป็นโรคหัวใจ ครับ ถ้าไม่เชื่อนะ ผมนี่เป็นคนที่ผ่าตัดหัวใจมาแล้วนะให้ดูนะ ครับ เนี่ยเห็นไหมผ่าตัดหัวใจมาแล้วนะ ผมบายพาส4เส้นแล้วนะ ตอนนั้นผมก็ระแวง โอ้โห เบาหวานก็เป็น ความดันก็เป็น ผ่าตัดหัวใจมาแล้ว ฉีดวัคซีน แล้วผมเป็นคนที่ฉีดแรกๆเลยนะ จะมีปัญหาไหม สุดท้ายแล้วผมก็ หาความรู้ และสิ่งที่ผมได้มาคืออะไร เพราะผมเป็นโรคแทรกเยอะเนี่ยแหละ ถ้าผมเกิดติดโควิดขึ้นมานะ ยิ่งอันตราย ยิ่งอันตราย เพราะผมเป็นโรคแทรกเยอะ หัวใจก็เป็น เบาหวานก็เป็น งั้นถ้าติดโควิดเมื่อไหร่เนี่ย มันอันตรายกว่าไม่ฉีด เข้าใจตรงนี้ไหมครับ ผมถึงตัดสินใจฉีด ฉีดยา ข้ามยี่ห้อกันได้ไหม ก็เอาจากผม นะครับ ผมฉีดซีโนแวค2ไฟเซอร์2ถามว่าตอนแรกเนี่ยผมจะไปอเมริกาเดือนตุลานี้นะ ตอนแรกผมกะจะไปฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันในเข็มหนึ่งเพื่อเป็นเข็มที่ 5 แต่พอผมได้คุยกับดร.เอริก ไฟลชแมนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคุณทอมเข้าใจผิด มันไม่จำเป็นว่าคุณต้องฉีด 3 4 5 6 7 เข็ม มันจำเป็นว่าวันนี้ภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ งั้นคุณทอมได้ไปเช็คภูมิเมื่อยังก่อนที่จะฉีดแหลก มันไม่ใช่ขนมหวานนะคุณทอม ผมก็เลยจะไปเช็คที่โรงพยาบาลวันจันทร์นี้ ผมก็เลยถามเขาว่าแล้วภูมิคุ้มกันผมควรจะเกินเท่าไหร่ เขาบอกต้องเกิน 25,000 ถ้าภูมิคุ้มกันคุณนะครับ เกิน 25,000 แล้วเนี่ย คุณก็อยู่ในภาวะที่ปลอดภัย โอเค ผมฝากคนไทยครับ เราต้องออกจากวิกฤตนี้ให้ได้ แต่เราต้องออกจากวิกฤตนี้ด้วยความรู้ด้วยความพิจารณา ด้วยการมองวิทยาศาสตร์ ไม่ต้องไปฟังคนนู้นคนนี้หรอก google.com คุณมีคำถามอะไรถามไปเลย วันนั้นมีคนโทรมาหาผมนะ ผมต้องขอโทษทีจริงๆนะ อันนี้ขออภัยนะ คุณโทรมาแล้วผมไม่ได้ save เบอร์คุณเอาไว้ แต่ถ้าคุณฟังอันนี้อยู่หรือใครที่รู้จักคนคนนี้นะ ช่วยส่ง forward ไปเขานะ เพราะผมถามคำถามให้คุณแล้ว คำถามของเขาคือเขาเป็น HIV positive แต่แข็งแรง คุม HIV อยู่ได้แล้ว ยังไม่ถึงระดับ AIDS นะ เพียง HIV positive ฉีดวัคซีนได้ไหม ผมไปถามดร.เอริกให้เลยนะครับ อดีตที่ปรึกษาของประธานาธิบดีบิลคลินตันเรื่องโรคระบาดเนี่ยเขาบอกฉีดได้เลย ก็เหมือนกันเขาบอก ถ้าเกิดคุณติดโควิดขึ้นมาเนี่ย ในภาวะที่คุณ HIV positive แล้วไม่ได้ใส่และไม่ได้ฉีดยาวัคซีนเข้าไปเนี่ย โอกาสอันตรายเนี่ย ในการเจ็บสาหัสหรือตายเนี่ยยิ่งมากขึ้น เหมือนกับโควิดเนี่ยมันจะไปกระตุ้น โรคแทรกที่คุณมี สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับ ใจเย็นๆ ตอนนี้ คือผมก็ยังจับจุดไม่ถูกนะ ไม่ได้ฉีดเพราะลงทะเบียนไม่ได้ หรืออะไรโทรมาหาผมสิ เพราะตอนนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ยามีพอ วันนี้เมืองไทยยามีพอแล้วนะ อาจจะบกพร่องนะครับ เรื่อง จัดจำหน่าย อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่รอเมอร์โดนาอยู่นะ ผมขอบอกข่าวร้ายตรงนี้เลยนะครับ เพราะผมก็เพิ่งได้ยินข่าวมา แต่เขาจะพยายามแก้ปัญหาให้คุณนะ แต่เดือนตุลาเนี่ยถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วเดี๋ยววันจันทร์อังคารเนี่ยผมจะ เริ่มช่วยนะครับ บริษัท ที่จะนำเมอร์โดนาเข้ามาเนี่ยแก้ปัญหานะ แต่ถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยคุณต้องรอพฤศจิกานะ ก็ลองดูว่าผมจะมีฝีมือแค่ไหนนะ ไม่ค่อยแน่ใจแล้วตอนนี้ งั้นถ้าคุณได้โอกาสนะครับ ไปฉีดไฟเซอร์ซะก่อน ก็ไปฉีดเสีย แล้วเดี๋ยวค่อยมา booster กับโมเดอร์นาทีหลังก็ได้ หรือถ้าคุณได้โอกาสฉีดแอสตราเซเนกา ก็ไปฉีดซะก่อน ไม่มียาเลวนะครับ เพราะไม่มียาไหน ที่การันตีได้ว่าคุณจะไม่ติดโควิด แต่ทุกยาการันตีได้ ว่าถ้าคุณติดโควิดแล้วเนี่ย โอกาสที่คุณจะเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสเนี่ยจะลดลง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้ต้องเชื่อครับ ไม่ได้เชื่อผมนะ เชื่อวิทยาศาสตร์ เชื่อจาก study จากอเมริกา เชื่อจาก study ของอิสราเอล เชื่อจาก study ของแคนาดา เชื่อจาก study ของยุโรป หรือเชื่อจาก study ของเราเอง แต่ฉีดแล้วเนี่ยก็หมายความคุณจะปลอดภัยนะ ก็เพิ่งมี Data ออกมาใหม่ บอกว่าหลังจากฉีดไฟเซอร์แล้วเนี่ย ภูมิคุ้มกันจะลดลง มากกว่า 50% เนี่ยภายใน 4 เดือน นี่ก็สำคัญที่คุณต้องไปมี booster กับที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ ดูแลสุขภาพตัวเอง อย่างที่ดรเอริกเขาบอกเนี่ย ถ้าคุณ maintain ภูมิคุ้มกันคุณได้มากกว่า 25,000 ก็แปลว่าคุณปลอดภัย ดูแลยังไง ออกกำลังกาย ผมเองเนี่ย นะต้องขอบคุณโควิดอย่างนะทำให้ผมลดน้ำหนักไปได้ทั้งหมดเนี่ย10 กิโลนะ เพราะผมกลัวครับ ผมก็กลัวตาย แต่วิธีที่จะป้องกันตัวเองจากโควิดที่สุดก็คืออะไร 1. นอนเยอะๆ การนอนคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง 2. กินให้ดี กินให้ดีนะครับ ผมกินดีขึ้นเยอะ นะครับ 3. ผมจะดื่มชาทุกวันนะ ชาร้อนนะ ชาเขียวชาอะไรดื่มเข้าไป เพราะชามันเข้าไปล้างน้ำตาลในร่างกาย 4. แน่นอนครับ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย 5. ที่สำคัญที่สุดนะ ต้องไม่เครียด การเครียดเนี่ยเป็นการลดภูมิคุ้มกันให้คุณที่เร็วที่สุด มีอะไรปรึกษากันครับ ให้แฟร์กับผมนะ อันนี้ผมขอให้ใครถ้าผมพูดไม่จริงเนี่ย ก็ด่าได้เลยนะ ส่วนมากคนโทรมาเนี่ยผมรับโทรศัพท์ไหม แล้วผมก็พยายามให้ความรู้ เราต้องพึ่งพากันครับ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ผมไม่ได้เป็นหมอ แต่ข้อมูลผมเนี่ย อันนี้ให้แฟร์กับผมนะ ยังไม่ค่อยพลาดเลยนะเรื่องโควิดเนี่ย ผมก็พยายามมาบอกความจริง เพราะผมไม่อยากให้คนไทยอยู่ในการที่มีชีวิตในภาวะตื่นตระหนกหรือกลัว อย่าไปฟังใคร ที่เขาไม่มีข้อมูลจริง ฟัง fact ครับ ฟัง fact โอเค ใครมีอะไรนะครับ อยากถามเข้ามานะ ยินดีช่วยตลอด ขอบคุณที่ไว้ใจผม ไม่ได้ไว้ใจที่ผมพูดนะ แต่ไว้ใจว่า ผมไม่ทิ้งคุณ คนไทยเราไม่ทิ้งกันครับ เราทิ้งกันไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเราคือคนไทยด้วยกัน ขอบคุณมากครับ